หรือยังนะคนดูดูเงินกันอุ้ย เฮ้ยพี่จะเอาแบบเต็มระบบเลยพี่จะใช้เงินเยอะให้หมดเลยแหละ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยวันนี้เจอของจริงว่ะ กูกลัวว่ะเหี้ยบอกของจริงเหมือนเพื่อนของไหนเอาเพื่อนมาว่ะพี่เห็นในรายชื่อนะแต่งตัวเหมือนกันเลยไว้ใจเพื่อนไหนไม่ได้แล้วว่ะคนดูตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกสอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงๆด้วยเพื่อนกันจริงๆด้วยเฮ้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 ยไอ้เหี้ยพวกเฮ้ยกูจมน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแตก ไอ้เหี้ยพวกแตกกูสองคู่เลยแหละจะยิงแบบ tic tac toe เลยอ่ะสองคู่สองทองสองม่วงอ่ะสำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า 24 ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆก็จะได้เพจสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยนะทุกคนแล้ววันนี้NamDaeng ก็จะมาเล่น map Hack Spin อีกเช่นเคยนะทุกคน แล้ววันนี้พี่ก็มาเล่นรหัสน้องเขาเช่นเดิมนะทุกคน อันนี้คือพี่แนะนำเลยนะ ให้ปรับส่วนสูงอ่ะสัก R61 ก็พอแล้วครับคนดูอันนี้คือกำลังดีเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ไซส์ต่ำสุดเลยนะให้มันผอมสุดประมาณนี้นะ อันนี้คือวิธีปรับของพี่นะ อะไรประมาณนี้ครับคนดูนี่ประมาณนี้เลย วันนี้พี่ก็จะมาเล่นรหัสน้องเขา EP 2นะครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะแบบเอารหัสคนอื่นมาเล่นอ่ะแล้วก็แบบเอามาเกรียนอ่ะแบบ มันไม่เชิงว่าเกรียนหรอกเอามาเล่นแบบเฉยๆอ่ะคนดูเข้าใจไหมเอามาเล่นอ่ะอันนี้คือน้องเขาก็ไปเรียนอยู่นะพี่ก็เลยแบบน้องเขายังไม่เปลี่ยนรหัสไงพี่เลยก็จัดเข้ามาซะไม่รู้ว่าน้องเขาใช้เงินหมดหรือยังนะคนดูดูเงินกันอุ้ย เฮ้ยมีล้านหนึ่งเลยเหรอ <laughs> มีเป็นล้านเลยเมื่อวานมีเป็นแสนเมื่อวานมี400,000วันนี้พี่ก็อันนี้คือแบบพี่จะเอาแบบเต็มระบบเลยพี่จะใช้เงินเล่นให้หมดเลยแหละ <laughs> น้องเขากลับมากูจะด่ากูหรือเปล่าวะคนดูถ้าพี่ใช้หมดอะอย่างแรกเลยนะทำยังไงดีนะเงินล้านหนึ่งเอาไปทำอะไรดีวะคนดูเดี๋ยวพี่คิดก่อนนะถ้ามีรถเฮ้ยรถน้องเขามีมาแต่งนะคนดูเมื่อวานไม่มีมาแต่งนะคือน้องเขาเป็นสายเทพทูเหมือนกันดีกว่างั้นเอาเงินไป สุ่ม ของแต่งปืนดีกว่าคนดูรู้แล้วโอเคงั้นไปสุ่มของแต่งปืนดีกว่ามีเงินล้านหนึ่งคนดูเราจะใช้ให้หมดเลยแล้วกันสักล้านหนึ่งเนาะหรือเท่าไหร่ดีวะคนดูเดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเล่นดาโก้ดีกว่าเดี๋ยวลองกันนะครับทุกคนอุ้ยเอ้าทำไมดาโก้นี่มันพังวะวันนี้พี่จะเล่นดาโก้ MP ลูกซองนะครับประมาณนี้นะคนดูเดี๋ยวพวก RPG เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปสุ่มของก่อนละกันนะครับทุกคนดูนี่เรามาร้านเดิมอีกแล้วร้านปอนะครับคือร้านปืนนะทุกคนกดสักประมาณสัก700,000ก่อนแล้วกันนี่700,000เลยหุยเชื่อน้องขอจะด่ากูหรือเปล่าวะเนี่ย ดู700,000คุณดูอันนี้คือพี่แนะนำเลยนะทุกคนของแต่งปืนอ่ะคือแนะนำเลยนะของแต่งปืนอ่ะพี่คิดว่าที่จำเป็นที่สุดนะแล้วก็โกงที่สุดคือพี่ว่าแม็กว่ะ magazine อ่ะคือโกงที่สุดแล้วลองมานะไม่รู้ว่าไอเนี่ยจิ๊บหรือที่จับปืนอ่ะไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่านะมันช่วยเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วถ้าเก็บเสียงใช่ไหมมันก็แค่เก็บเสียงอ่ะคือมันต้องเอาระดับสุดท้ายอ่ะสีแดงอ่ะอันนั้นแบบมันเปลี่ยนเสียงจริงๆครับมันจะเสียงจิ้ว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 แบบนี้มันจะเก็บเสียงนะคนดูมันก็ถามว่าดีไหมพี่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ magazine อ่ะจำเป็นสุดครับถามว่าทำไมถึงโกงสุดนะครับก็คือเห็นไหมไอ้ดาโก้อ่ะปกติอ่ะมันเท่าไหร่25ถ้าเราใส่แม็กประมาณ45หรือ35นี่แหละไม่แน่ใจนะแต่MP5 มันใส่ magazine อ่ะมันอยู่ที่45มันโกงนะปกติมันใส่ได้30ใช่ไหมเพิ่มมา15คือเอาง่ายถ้ามาประมาณสัก2คนอ่ะ2ตัวเราก็สามารถเก็บได้นะ45แม็กในแบบ2ตัวหรือ3ตัวถ้าแบบเก่งๆเหมือนพี่นะเก็บ4คนด้วย magazine 45ก็ได้อยู่นะ <laughs> ไม่ใช่แล้วคนดูโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาคนดูไม่รู้ว่า700,000จะได้หรือเปล่านะคนดูอันนี้นะคนดูนี่อันนี้เลยอันนี้คือแม็กนะเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับนี่คือแม็กนะครับมันก็มี แม็กแล้วก็ที่จับปืนนะมันอยู่ในกล่องนี้กล่องเดียวเลยคนดูนี่อันนี้เลยเนี่ยเห็นปะ45แม็กเนี่ยอุ้ยกูอยากได้กูอยากได้แต่รหัสพี่ได้แล้วคนดูอันนี้คือรหัสน้องเขานะปะเพื่อไม่เสียเวลาเราจัดเลยแล้วกันเนาะเราจะจัดรัวๆเลยคนดูเพื่อแบบไม่ต้องกดดูอะเข้าใจไหมอ่ะกดดูเลย ไม่ได้เลยว่ะคุณดูเวลาไอ้เหี้ยใช้เงินน้องเขาหมดแล้วคนดูเอ้ยเวลาเฮ้ยมีอีก400,000มาคนดูขออีก400,000ขอได้เถอะนะเหี้ย เมื่อกี้รวมๆไปเท่าไหร่วะ700,000บวก400,000เท่าไหร่วะใช้เกือบล้านอ่ะอันนี้คือล็อกที่2นะ400,000เมื่อกี้700,000นะคนดูอันนี้ล็อกที่2นะวิกูขอเถอะกูขอเถอะ แล้วหัดน้องเข่าเดี๋ยวเว้ยคนดูไอ้เหี้ยพี่ทำเกินไปปะวะ พี่ทำเกินไปปะวะน้องขอได้เถอะขอได้เถอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูตกใจนึกว่าได้ GM แม่งล้อหลอกจัดเฮ้ยขอเธอะขอเธอะเฮียน่ะน้องเข่าน้องเฮ้ย GM ขอเธอะจะไปให้กูได้หรอ GM เฮ้ยเฮ้ยน่ะน้องเข่าด้วยเฮียเลย200,000แล้วคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่งล้อหลอกจัด GM เวละคนดู ไอ้เฮียเกลือยับเลยไม่รู้ว่ามีของทองหรือเปล่านะเดี๋ยวเราดูไปร้านย่อยก่อนคนดู
Eventually.
เดี๋ยวขออนุญาตปรับภาพก่อนคนดูนี่ปรับ FPS ก่อนให้มันเลื่อนๆสมมติโอเคโอ้โห ไม่มีสีทองเลยคนดูเวรกรรมทำไมดวงพี่กากจังวะเวรกรรมคนดูไม่ได้เลยเวรละเวรละเวรละขอโทษนะเว้ยน้องพี่ล่อเองไปล้านกว่าเลยเนี่ยดูทรงอ่ะน่าจะเป็นล้านอ่ะเฮ้ยเหมือนไปเอาของไปเอาของไปเอาของไว้คนดู คิดว่ามันน่าจะใส่พี่นะดูทรงนะ มันจัดพี่แน่พี่ว่านะมันจัดพี่แน่แหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยรอบนี้กูโดนมัน อุ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไอ้เหี้ยรอบนี้กูโดนมันเฉยเลยเหี้ยไอ้นี่ตัวเมื่อวานป่ะพี่ก็จำไม่ได้ว่ะคนดูใช่ป่ะวะพี่ไม่แน่ใจนะทำเราทำไม <laughs> ทำเราทำไมเพื่อน อยู่ดีเจอมันเฉยเลยเนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดว่ะคนดู โทษเดี๋ยวเราให้คืนเพื่อนน้องเขานี่โคตรใจดีนะแบบใจดีจัดอะน่ารักมากเลยไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> กูเอามึงแน่ไอ้เหี้ยกูแค้น ไอ้นี่ตัวเมื่อวานหรือเปล่าวะคนดูพี่ก็จำไม่ได้ใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกทีนะคนดูพี่ว่าน่าจะใช่นะเว้ยเพราะมันใส่สูทป่ะเมื่อวานพี่ก็จำไม่ค่อยได้อะบางทีอะพี่เบลอๆช่วงเนี้ย กูเอาแน่กูเอาแน่แหละกูเอาแน่แหละกูเอาแน่แหละรอเลย เอ้าไปโยนปืนทิ้งทำไมอ่ะเอ้ยมันใจดีจัดอ่ะน้องคนเนี้ยเฮ้ยเจอเพื่อนดีเนี่ยแบบเนี้ยเฮ้ยไอ้นี่มันใจดีจังวะเพื่อนคนนี้มันดีนะเว้ยคนดูพี่บอกไม่เอาไม่เป็นไรมันให้คืนวะถือว่ามันดีอยู่นะไอเนี่ยน่ารักมากเอ็งเจอเพื่อนดีวะบอกไว้ก่อน มีโปรหรือเปล่าเซิร์ฟเนี้ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะอันนี้คือเซิร์ฟทั่วไปนะย้ำไว้ก่อนคนดู อุ้ยไอ้เหี้ยโปรโอ้ยเหี้ยกูเจอโปรไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อเว้ยแล้วเจอโปรไอ้เหี้ยนี่โปรเว้ยคนดูโอ้กูเจอโปร กูเจอเกียนน้องขอโทษว่ะปืนตกไปเลยเอ้ยเสียใจว่ะน้องไอ้เหี้ยปืนตกขอโทษขอโทษเลยขอโทษเลยเวรแล้วไอ้เหี้ยเจอโปรบรรลัยจัดเลยตอนเนี้ยตอนนี้พี่เล่นประมาณช่วง9 โมง 10 โมงนะคนดูตอนเนี้ยนักบอลอาจจะไม่ใช่โปรแล้วมันไม่ ping ด้วยไง เซิร์ฟนี้อาจจะไม่ ping เพราะมีนักบอลอยู่นะครับทุกคนโอเคเฮ้ยไอ้นี่แม่งชื่อคล้ายๆพี่เลยนะเว้ยเนี่ยแม่งชื่อเหมือนคล้ายๆพี่เลยเห็นปะเนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้นักบอลอ่ะชื่อคล้ายๆพี่นะ เดี๋ยวกูจัดนักบอลก่อนแล้วกันนะคนดูไม่น่ามีโปรมั้งเอาดาก้อนอย่างแรก โอ้ยบิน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  ว่าละกูโดนละ มันมีระเบิดไฟวะ มันมีระเบิดไฟเนี่ยคนดูโอ้ยไอ้เหี้ยใครงัดตู้วะซวยจัด เฮ้ยแม่งปาไฟใส่พี่ไอ้เหี้ย ได้กูเจอกูแน่แหละรอก่อนเอาเฮ้ยตู้กดตังค์มันก็กดไม่ได้สักทีเนี่ยกระสุนพี่เหลือแค่เนี้ยกูใส่เลยแล้วกันแม่งเอ้ยแล้วกูจะระเบิดอยู่แล้วเฮ้ยไอ้นี่ระเบิดแน่ไอ้นี่ระเบิดแน่ มึงมาวะ โอ้โหไม่โดนเลยหมดแล้วคนศูนย์
เอามึงโดนเอามึงโดน เอามึงโดนเอามึงโดนนั่นน่ะ เอา
กูกลัวระเบิดไอ้เหี้ยกูจะเข้าร้าน
กูหมั่นไส้มันวะเอามันตาย โง่จัด ไป เฮ้ยทำไมกูซ้ำไม่ได้วะกูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมกูไม่ได้วะเฮ้ยกูวิ่งไม่ได้ด้วยคืออะไรอ่ะเฮ้ยทำไมกูวิ่งไม่ได้อ่ะเฮ้ยกูเป็นอะไรอ่ะแม่งคิดว่าพี่เป็นคนดีเลยกูจะซ้ำมึงอ่ะไม่ต้องนั่งย่อๆหรอกทำไมกูวิ่งไม่ได้วะเอ้ากดตัว E ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเกมอย่างบั๊กอ่ะไอ้เหี้ย
Later.
แล้วเจอเซิร์ฟไม่ ping แล้วไงไม่รู้จะเจอโปรหรือเปล่านะโอ้โหเบคอนแม่งมีตั้ง4ตัว5ตัว6ตัวโอ้โห กูว่าเซิร์ฟนี้น่าจะมีโปรบ้างแหละดูทรงนะพระไตรอ่ะพระไตรปิฎกด้วยกูบอกให้ยืนดูแอกก่อนละกันแต่พี่คิดว่าไม่น่ามีหรอกมั้งโอ้โหเฮียรถกูพังหมดเลยชิปหายเลยแหละคนดูถ้ามีโปรเนี่ยอ่ะคนตั้ง 4,000 แล้วกันเนาะเหตุผลที่พี่ชอบขับมาแต่งนะคนดูเพราะค่าซ่อมมันน้อยดีเฮ้ยน้องเขาตามมาว่ะดูว่าเล่นเพื่อรักหักเหลี่ยมโหดอยู่วะคนดูอาจจะไม่มีโปรยิงก็ได้แล้วธนาคารไม่ไหนจะเปิดทีเนี่ยเฮ้ยเปิดสักทีดิเฮ้ยแล้วทำไมร้านปืนมันชอบโนเนียกันทุกเอ้ยของตกเฮ้ยของมันตกของมันตกมันตกมันตกเฮ้ยเฮ้ยอ้าวไอ้เพื่อนรักไอ้เหี้ย เอาไอ้นั่นไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่าไอ้เพื่อนเราอยู่ในร้านใครวะเนี่ยซ้ำนี่เพื่อนเออเพื่อนของน้องไนท์มันได้ของเยอะนะเมื่อกี้เนี่ยว่าเซิร์ฟนี้ไม่น่าโปรมั้งเล่นเลย ดูว่าเพื่อนน้องไนท์ได้ของวะคนดูว่ามันได้ของชัวร์เลยมันหนีไปแล้วแหละว่าเพื่อนน้องไนท์เขาได้แน่ๆ เดี๋ยวต้องล่าเลยเพื่อนเราหักเหลี่ยมโหดต่อ EP 2แต่พี่ว่านะกระสุนแค่นี้ก็พอมั้งเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปล่าเพื่อนน้องไนท์เลยดีกว่าได้ของไปอ่ะ เพื่อนน้องไนท์อยู่ไหน ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้า เนี่ยใครวะเนี่ยเอา วิ่งไป airdrop หรือไปกูก็กลัวตกใจหมดไปหาเลยแล้วกันเมื่อไหร่ไป airdrop หรอเฮ้ยไอ้นี่มีของวะ มาดิไปเอารถอะ โอ้ยเฮียกูเจอโปรไปเนี่ยไอ้ไม่ใช่มันไม่ใช่โปรมัน snipe ไอ้เฮียเอ้ยกูโดน snipe เก็บ กูไม่คิดว่ามันจะมี snipe ไอ้เฮียแล้วกูโดน snipe เก็บแบบนี้เราก็ต้องทำไงวะคนดู ทุกคนว่าเป็นโปรปะพี่ว่าไม่น่ามีหรอกมั้งงั้นเล่น MP เลยดีกว่าไม่มีโปรหรอกเซิร์ฟเนี่ยพี่ว่า ไอ้นี่ปะไอ้นี่ปะไอ้นี่ปะ ไอ้เฮียเนี่ยเหมือนโปรเลย มึงโปรแล้วไอ้เฮียเนี่ย แต่โปรกากเหรอไม่แน่ใจ ไม่ใช่นี่ มันคือคนไหนวะ ไอ้ไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันโปรหรือเปล่าวะแต่พี่ว่ามันโปรนะไอ้ว่ามันโปรปะแต่มันโปรโง่เนาะโปรฟรีหรือว่าเน็ตมันหน่วงหรือว่าเน็ตมันกระตุกวะหรือยังไงก็ไม่รู้อะแต่กูก็ระแวงมันก่อนแล้วกัน สวยสวย ไอ้ที่นี่โป คุณดูไอ้ที่นี่โป เฮ้ยลองหาเพื่อนอะไรไหมนาย1-1กันเปล่าเพื่อนลอง1-1ไหม ที่ไหนดี <laughs> ที่ไหนดีที่ไหนดี น่าจะไม่มีใครนะทุกคนท่ออุ้ย กินอุ้ยต้องถ้ากินเรามีแค่ขวดเดียวอะไม่เป็นหรอมั้งรับเลยไหม เมื่อวานอ่อนให้ ได้ซ้ำเลยอุ้ยวันนี้เจอของจริงว่ะ กูกลัวว่ะเหี้ยบอกเจอของจริง มา เรียบร้อย เหมือนพี่ได้เสียงข้างบนเหมือนโปอ่ะมันตึ๊ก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 พี่ต้องรีบพื้นก่อนเว้ยคนดูไม่รู้กูหลอนเองหรือเปล่าเนี่ยเราโหด ขึ้นไหม <laughs> ไอ้เหี้ยลูกซองกับปืนรัวมึงคิดยังไงวะน้องไอ้เหี้ยเราโหดขึ้นไหมเว้ยเจอมันอีกแล้วอ่ะกูถ่าคนดูโหดขึ้นจัดโหดขึ้นจัดวะ พี่ว่าเล่นซองกับซองดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเปรียบกันหรือเปล่าอ่ะเล่นซองดีกว่าเดี๋ยวเราเล่นซองฟ้าให้ดีกว่ามันบอกว่าไอ้ NamDaeng เข้าสิงปะเนี่ย <laughs> เอางี้ทุกคนเดี๋ยวพี่เล่นทองฟ้าให้น้องเขาเล่นซองม่วงดีกว่ามันจะได้แบบสูสีหน่อยครับคุณดูเพราะพี่ว่าพี่โหดอยู่ละต่อ ให้ เย้ต่อให้ว่ะคนดู ซื้อของให้เรียบร้อยนะ อันนี้คือย้ำไว้ก่อนนะน้องเขาก็เล่นในคอมเหมือนกันนะเว้ยคนดูไอ้สาระนะกูไม่ได้แกล้งเด็กในโทรศัพท์นะเว้ยน้องเขาก็เล่นในเนี่ยในคอม แล้วนี่ใครเนี่ยมึงโปรปะเนี่ย พี่ว่าไม่น่าถึงหลังเขาแล้วเจอไอ้นี่ก่อนนะหน้าบ้านเนี่ยดูทรงดูใครไม่รู้เนี่ยคนดู โอ้พวกเขียว มีคนมาด่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนมา ไม่มีของโอ้นึกว่าจะมีของแม่งมาดักไม่มีของมันมาเพื่ออ๋อน้องเขาขอยาวะ อ่ะให้2 ขวดมี4อันนี้พี่มี4นะ พี่มี4พี่มี4แบ่งกัน2 2นะเดี๋ยวหาว่ากูเหลี่ยมอีกคนดูอ่ะ โอเค ดูดิว่าน้องเขาจะให้เกียนอุ้ยได้25ได้อยู่ คุณดูว่าชนะไหมเฮียน้องเขาก็คมนะเว้ยทำไปเล่นไป ไป ไอ้เหี้ยดูน้ำยาตัวเอง เกือบสวยแล้วกู เกือบสวยแล้วกู น้ำยาหมดพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ยเอาง่ายพี่กำลังฝึกลูกซองอยู่นะคนดูเห็นลูกซองพี่ยิงมาว่าวเนี่ยกูเล่นเพิ่งเล่นครับกูเพิ่งเล่นเนาะกูบอกไว้ก่อนกูเล่นกากมากเอาจริงๆพี่ชอบปืน ที่ปืนที่ชอบที่สุดนะก็คือ พวกปืนรัวๆนะพี่ชอบนะคนดู พี่ใครมันยิงวะไอ้เหี้ย มันเผารถว่ะ แตก อ้าวกูแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแตกแล้วไงอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยกูงงกูตายแบบโง่ๆเลยไอ้เหี้ยข่วยเอ้ยกูตายแบบโง่ๆอีกแล้วคนดู ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนมาได้กลัวแม่งแน่แหละคนดูผู้คน กลัวมันแน่กลัวมันแน่ พี่เสียงข้างๆบ้าน ไอ้ที่นี่โปเนี่ยโป เห็นปะของมันไม่ตกเว้ยคนดูมันมีปืนนะ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นนะไอ้เหี้ยมันมาเต็มเลยคนดู กูสวนละ ไม่มีของเลยเว้ยพวกนี้เซิร์ฟอันนี้คือเซิร์ฟธรรมดานะทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่แบบไม่มีของเนี่ย <laughs> โคตรมันอะเล่นกับพวกเนี้ย เอาไอ้เหี้ยกูยิงหมดเลย <laughs> มึงแอบทำไมวะมึงแอบทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยมันมีของมันมีของมันมีซองมันมีซองฟ้าก ลัวไปย่อยหมด <laughs> กลัวไปย่อยหมดละกลัวไปย่อยหมดละกูได้มากูยอมไปย่อยหมดละ หนึ่งสองสาม เฮ้ยทำไมของมันไม่ตกวะ อุ้ยเหี้ยมากันเต็มเลยคนดู มึงใครเนี่ยเต็มเลยมึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันมากันเต็ม <laughs> ไอ้เหี้ยกูงงดิไอ้เหี้ยมีซองด้วยมึงใครเดี๋ยวมึงมีซองด้วยเหรอกูหนีก่อนกูหนีก่อนกูหนีก่อนกูไม่ไหวแล้วคนดู
โอ้โหกูไปเข้าห้องน้ำมาแม่งเต็มร้านเลยเชื่อไหมในเนี้ยมันต้องมีโปรสักตัวเอาง่ายๆอ่ะกูมีโปรแน่นอนอ่ะมันรู้ได้ไงว่ากูมีของทองถ้าไม่ใช่โปรอ่ะใช่ปะล่ะคนดู รู้ทั้งรู้ว่ามีโปรแต่กูออกมาเพราะอะไรเพราะความสนุกของคนดูใช่ไหมล่ะเป็นไงล่ะกูย้ายเซิร์ฟจบ
ตอนนี้พี่เป็นโรคหวาดระแวงเบคอนแล้ว
ใครเบคอนกูบล็อกหมดจริงๆคนดูตอนนี้กูหวาดระแวงว่างถ้าเซิร์ฟพันนะพี่บล็อกหมดเลยไล่เฮ้ยมีคนมามีคนมาได้ยินเสียงเฮ้ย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 กูกลัวไอ้เหี้ยบ้านล็อก
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนแล้ว อยู่กูดีกูโดนตามไหมเนี่ยคุณดู
มึงเข้ามามึงก็โดนกูอะแค่นั้นแหละกูดักขนาดเนี้ยมึงมามึงโดน
เรียบร้อย มันไม่กล้าเข้าหรอกคุณดูเยอะมากคุณดูแม็กกูพอไหมเนี่ย พออยู่
เหี้ยมันมาแก้ว่ะคนดูไอ้เนี่ยข้างหน้าบ้านเห็นปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกูมีน้ำยาวิ่งเอาเหี้ยกูแตกไอ้เหี้ย
เหมือนมีคนเล่น RPG ว่ะคุณดูเมื่อกี้เหมือนพี่ได้ยินเสียง RPG เฮ้ยสนุกแน่เซิร์ฟเนี้ยสนุกแน่กูบอกไว้ก่อนสนุกแน่แต่ไม่มีน้ำยาวิ่งว่ะคนดูซวยละ เราไม่มีน้ำยาวิ่งอ่ะ ได้100สวย ลืมล็อกรถอีกแล้วแม่งโดนขโมยรถอีกแล้วคนดู กูโดนขโมยรถอีกแล้วกูเบื่อ พวกมันขโมยรถพี่อีกแล้ว เบคอนเริ่มมาอย่างวะไอ้ที่นี่เบคอนเอา อุ้ยอุ้ยโปมา ไอ้เหี้ยโปมา ไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ยกูจะเซิร์ฟดีรออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมีโปไอ้เหี้ยอะไรเซิร์ฟมีโป ดีนะกูไม่หลุดไป มีผู้ต้องสงสัยไหมไม่น่ามีนะไอ้พวกนี้ไม่น่าโปหรอกมั้ง ไม่เจอผู้ต้องสงสัยกูใส่เลยแล้วกันปะ กูหาเลยกูหาเลยกูหาเลยแหละมันอยู่ไหนอะเอาดีอย่าบอกนะพวกนี้มันทำอะไรกันวะน่ะมาเล่นชนเหมือนช้างกันกล้วยกับตาแดงเลยเอาดีดิไอ้นี่น่าสงสัยวะไอ้เนี่ย ต้องทำใจครับคนดูเพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟพาร์ทอะมันไม่เอาของมาหรอกไอ้พวกเซิร์ฟธรรมดาเราก็ได้ยิงสนุกสนุกขำๆอะ ซ้ำหมดทุกตัว เฮ้ย อ้าวได้เหลี่ยมนะ มันเหลี่ยมนะมันเหลี่ยมใส่ไหนเพื่อนเองเหลี่ยมนะ มา
เหมือนเพื่อนของไนท์เอาเพื่อนมาว่ะพี่เห็นในรายชื่อนะแต่งตัวเหมือนกันเลย
ไว้ใจเพื่อนไนท์ไม่ได้แล้วว่ะคนดูตอนเนี้ยไว้ใจใครสักคนไม่ได้เลยในเซิร์ฟเราต้องไว้ใจตัวเองไว้คนดูตอนเนี้ยเอาเมื่อกี้เก็บไม่ได้เก็บอูซี่มาเหรอวะกูจะเลิศลืมเก็บอูซี่มา
ตอนนี้มีเพื่อนไนท์2คนนะน่าจะเป็นพวกเดียวกัน2คนเลยเพราะมันใส่ชุดสูทเหมือนกัน2คนครับทุกคน
เนี่ยได้อูซี่ละ
มันดีนะเล่นรหัสคนอื่นนะเพราะไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเว้ยคนดู
เข้าใจไหม มันสนุกดีนะ
แต่ถ้าใครแบบมีรหัสแบบเซิร์ฟพัทอ่ะมันจะดีมากเลยนะ
ใครมีรหัสเซิร์ฟพัทก็ทักพี่มาหน่อยนะเอาไว้ไปทำคลิปเล่นอ่ะ
<laughs>
น้องเขาไม่มีเซิร์ฟพัทถ้ามีเซิร์ฟพัทจะสนุกกว่านี้เว้ยคนดูอันนี้คือเซิร์ฟไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่เว้ยเพราะคนเขาไม่ค่อยเอาของมาเล่น
นี่ไงนั่งคู่กันเลยเนี่ยใครวะเนี่ย จะหนีไปไหนวะน้องไอ้น้องไอ้หนีพี่ไม่รอดหรอกไอ้น้องกูยิงให้รถพังเลยแหละรถระเบิดเลยแหละมานี่มา เฮ้ยเอาดีมันอึดจังวะรถเฮ้ยกูยิงหมดอยู่แล้วเฮ้ยมึงพังเถอะขอร้องรถ
โอ้ไอ้เหี้ยแตกคู่เลย ไอ้เหี้ยแตกคู่เลย แตกคู่เลยกูดู
นี่ไงเจอแล้วชุดสูทเพื่อนเพื่อนน้องไนท์คนนี้อันนี้ใช่คนเมื่อวานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมีของมาวะเอาของมาวะเอาของมาปะเอาของมาปะฮะเอาของมาปะ
ตามล่า โคตรหนุกอ่ะแกล้งคนที่มีทางสู้โคตรหนุกอ่ะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนน้องเขาไปซื้อน้ำยาว่ะคนดูไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ซื้อน้ำยามันเอาพี่แน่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  เฮ้ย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 ลูกสองเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงๆด้วยเพื่อนกันจริงด้วยเฮ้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 ยไอ้เหี้ยพัวเฮ้ยกูจมน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแตก ไอ้เหี้ยพัวแตก กูเหลือครึ่งหลอดเลือดทุกคนเดี๋ยวทีเดียวพี่แตกเลยนะเว้ยถ้าโดนอ่ะ แตก มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยมั่วนะมั่วปั้นงานนะไอ้เสื้อฟ้า มึงมั่วปั้นงานนะมีของหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยกูกลัว เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยสวยกูซ้ำก่อนแหละกูซ้ำก่อนกูซ้ำก่อนกูซ้ำก่อน เอาไอ้เสื้อฟ้าไอ้เสื้อฟ้ามึงโดนของกูไปอีกเอา ไอ้เหี้ยกูวันนี้กูไปอะไรวะเนี่ยเอากูงงหมดแล้วเอาเดี๋ยวนี้เกิดอีกเอามันตีกูอีกเอาเฮ้ยกูยังไม่โดน กูซ้ำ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 ไอ้นี่ก่อน โอเคไอ้เหี้ยกูโลกหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเกือบสวยแล้วกูสองคู่เลยแหละ
จะยิงแบบทิกแท็กโทเลยอ่ะสองคู่สองทองสองม่วงอ่ะ
อุ้ยเฮียโป โอ้ยเฮียโป ยิงแล้วเก็บสองทองได้ไหมคนดูไอ้เฮีย เดี๋ยวอาจจะขอน้องนะครับว่าพี่ขออนุญาตเอาของพวกเนี้ยเอาไปใส่รหัสพี่ได้ไหมพวก RPG MP ลูกซองเนี่ยเอาไปเล่นรหัสพี่ได้ไหมมันจะได้สนุกสนุกนะแบบเซิร์ฟพาร์ทแบบคุณดูมันจะได้แบบมีคนของเอาก้ามาของเล่นน่ะเอาง่ายแบบเราจะได้แบบไปแบบยิงแบบพวกแบบยังไงอะมีปืนเยอะๆของทองแบบเนี้ยแล้วก็พวกแก๊งๆอะมันอยู่ในเซิร์ฟพัทหมดเลยคนดูเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเดี๋ยวลองถามก่อนนะอาจจะมี EP ที่ 3 ต่อนะครับทุกคนเอาละพี่แต่เอาของน้องเนี่ยเอาไปเล่นเพื่อไปเล่นในเซิร์ฟพัทอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ประมาณนี้แต่ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแต่ถ้าได้จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้พรุ่งนี้นะครับทุกคนจะได้แบบนัวๆสนุกสนุกอ่ะเข้าใจไหมแบบได้นัวๆพูดไม่ถูกเหมือนกันสำหรับคนที่หาไอเทมเสริมนะครับหรือว่ามันนี่อยู่เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี